Oh no!
มีแฮงบ่เฒ่า
มีแฮงอยู่
Wow.
แซ่บแฮงบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
Wow.
ต้มหยังเกาะ
ต้มปลา
<laughs> โอ้ยต้มปลา เอ้ยมาเด้อมากินข้าวมากินต้มปลา สิได้กินบ่น้อมื้อนี้น้อเต้นโยเต้นโยง
แซ่บคักแซ่บคัก
เต้น เต้นแล้วก็เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึง <laughs> กินหยัง
กินกาแฟ กาแฟดำ
กินเพื่อหยังกาแฟดำ
กินเพื่อลดหุ่น
โอ้
ตัวนี้เกี่ยวก่อน
หุ่นสิบล้อนะ <laughs> หุ่นเพรียวแล้วบ่นี่
เดี๋ยวแล้ว
Wow.
เพรียวแบบใดแบบดำบ่ได้ใส่น้ำตาล
อืม
โอ้ยมันคนละดำ
Oh no!
คนละเพียว เพียวเวอร์เลยบ่